สวัสดีค่ะ พวกเรารายการของดีเมืองบุรีรัมย์ค่ะ
เมืองบุรีรัมย์
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะโตโต้
เรามาอยู่กันที่หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
เรามาทำอะไรกันคะ
เราจะมาตามหาของดีของกินของฝากของขึ้นชื่อจังหวัดบุรีรัมย์กันนะครับ
มันคืออะไรเหรอคะ
หมูเส้นนั่นเอง
หมูเส้น หมูเส้นมันเหมือนหมูหยองไหมคะ
ถ้าคุณแป้งอยากรู้เราต้องไปดูกันเลยนะครับ ไปกันเลยไหมไปกันเลยมา
ไปค่ะ
เส้นทางไปร้านสมจิตรหมูเส้น โดยเริ่มเดินทางจากหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ บนถนนหมายเลข สองแปดแปด เลี้ยวซ้ายตรงวงเวียนพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อถึงสี่แยกไฟแดง ให้เลี้ยวขวาเข้าถนนบุรีรัมย์ห้วยราช ตรงไปจะผ่านหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหง วิทยาเขตบุรีรัมย์ ให้ตรงมาเรื่อยๆ เมื่อถึงสามแยก ให้เลี้ยวขวาตามป้ายบอกทางไปที่ว่าการอำเภอห้วยราช และให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนสุขาภิบาลหนึ่ง ร้านสมจิตรหมูเส้นจะอยู่ทางขวามือก่อนถึงสถานีรถไฟห้วยราช
และแล้วเราก็ถึงแล้วนะคะ โตโต้
ที่ร้านสมจิตหมูเส้นนะครับ
หมูเส้นนะคะ
ของโอท็อปขึ้นชื่อของอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับ
แล้วก็มีชื่อเสียงอ่าเป็นโอท็อปที่มีชื่อเสียงของจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะคะ
ครับอย่ารอช้ากันเลยพวกเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณแม่สมจิตแล้วนะคะอ่าสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เราก็จะมาอ่าถามความเป็นมาของอ่าการทำหมูเส้นนะคะ อ่า คุณแม่เริ่มทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วคะ
ก็ตอนแรกก็เริ่มทำกินเองดูก่อนเนาะ ทีนี้พอมีปีสี่สามก็มีการประกวดเกี่ยวกับพวกเรื่อง อาหาร เกลือไอโอดีนของสมเด็จ อะไรโสมสาวลีอะค่ะก็เลยเขาเอาไปประกวดที่จวนผู้ว่า
อ๋อค่ะ
มีหมูเส้นมีผลไม้ประเภท ประเภทเนื้อก็คือหมูเส้นประเภทผลไม้คือมะนาวดอง ประเภทผักก็คือเชโป้หวานทีนี้ก็เลย ทำตัวเองกินหมดเลยแต่ทีนี้เลยเขาขอให้เอาไปประกวดปรากฏว่าไปติด ชนะ ชนะการประกวดน่ะ
อ๋อ
ค่ะอันดับหนึ่ง ก็เลย
แล้ว แล้วทำไมคุณแม่ถึงเลือกทำหมูเส้นนะครับ
พอดีหมูเส้นมันเป็นอาหารที่กินง่ายเนาะ ใครๆก็ไม่สะดวก ลูกๆ ทุกวันนี้เหมือนกับรีบๆน่ะ ก็เลยคิดว่าทำอาหารสำเร็จรูปน่าจะไปได้กว่า
อ๋อก็เก็บไว้ได้นานด้วย
เก็บอะไรได้
ค่ะแล้วก็มีอุปกรณ์การทำอะไรบ้างล่ะคะ
ก็ไม่มีอะไรเนาะ มีเนื้อหมู แล้วมีพวกหม้อ กะละมังอะไร เตาแก๊สอะไรหมดสำหรับต้ม
หมูก็คัดมาอย่างดี
คัดมา คัดแบบพิเศษ เนื้อสะโพก
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำหมูเส้นประกอบไปด้วย เขียงและไม้ทุบ ตู้แช่หมู เครื่องรีดน้ำมัน เตาแก๊ส กระทะ หม้อ ตะหลิว ถาด ตะแกรง ตาชั่ง กล่องบรรจุฉลาก แล้วก็ฉลาก เครื่องปรุงรสจะประกอบไปด้วย หอมแดง ซอส น้ำตาล น้ำมัน และก็เกลือ
แล้วก็วิธีทำล่ะคะคุณแม่
วิธีทำก็เอาหมูไปต้ม แล้วก็ พอต้มแล้วเอามาทุบ ทุบแล้วมาฉีก ฉีกแล้วเอามาทอด แล้วก็รีดน้ำมันออก
แล้วก็บรรจุใส่กล่อง
จ้ะ บรรจุใส่กล่อง
ขั้นตอนการทำหมูเส้น ขั้นตอนแรก เตรียมหมู โดยจะเอาเนื้อหมูส่วนสะโพกไม่ติดมัน ขั้นตอนที่สอง นำเนื้อหมูที่เตรียมไว้มาต้ม ต้มเสร็จแล้วทิ้งไว้ให้เย็น ขั้นตอนที่สาม นำหมูที่ต้มแล้วมาทุบ ขั้นตอนที่สี่ นำหมูที่ทุบแล้วมาฉีกให้เป็นเส้นๆ แล้วตากพัดลมให้แห้ง ขั้นตอนที่ห้า นำหมูที่ฉีกเสร็จแล้วมาทอด แล้วก็ปรุงรสในกระทะ ทอดให้หมูสุก ขณะที่ทอดต้องใช้ตะหลิวคนไม่ให้หมูติดกระทะ เมื่อหมูสุกแล้วให้นำหมูออกจากกระทะมาทิ้งไว้ให้หายร้อน ขั้นตอนที่หก นำมารีดน้ำมัน ขั้นตอนที่เจ็ด นำหอมเจียวโรยและคลุกให้เข้ากัน ขั้นตอนที่แปด บรรจุหมูเส้นใส่กล่องแล้วก็ติดฉลากพร้อมที่จะจัดจำหน่าย
แล้วตลาดที่ที่ส่งอะครับมีที่เน้นๆที่ไหนบ้างครับ
ก็ในเมือง
ในเมืองบุรีรัมย์เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีต่างจังหวัดสั่งเข้ามาเราก็จะส่งทางไปรษณีย์จ้ะ
ช่องทางในการจำหน่ายหมูเส้น ประกอบไปด้วย หน้าร้านสมจิตหมูเส้น ร้านของฝากเจ๊นาง อยู่ที่ปั๊มปตท.โคกวัด ร้านของฝากเมืองบุรีรัมย์ ร้านของฝากนางรอง ร้านเบี้ยงฮวด ถนนคนเดินซอกราว นอกจากร้านของฝากภายในจังหวัดบุรีรัมย์แล้ว ยังส่งจำหน่ายภายในร้านของฝากที่ต่างจังหวัดด้วย คือ ร้านน้องซอยเก้า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร้านนิตยาหมูสวรรค์ จังหวัดสมุทรปราการ
ค่ะรายการของพวกเราวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่สมจิตมากๆนะคะ ที่ให้ข้อมูลพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ใครบางคนเคยบอกว่าฉันต้องรุ่นใหญ่ต้องเดินนำใครต้องไปเป็นคนที่เหนือกว่าต้องเป็นคนดังต้องเป็นคนมีความหมายแล้วต้องลงทุนเท่าไรถึงจะมีใครหันมองต้องออกเดินทางต้องออกไปพบโลกกว้างไกลต้องเดินทางไปเท่าไรถึงพบเจอคำตอบ Why why
หนึ่ง สองสาม
ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน
บอกแล้ว
ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด